Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเจอกับครูตุ้มอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์อีกหนึ่งชนิดนะคะลูกเราไปดูกันเลยค่ะว่าคำศัพท์นั้นคืออะไร Adjective ก็คือคำคุณศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันว่าคำคุณศัพท์เนี่ยมันคืออะไรและมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ Adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะลูก มันมีหน้าที่ยังไงก็คือคำที่นำมาขยายคำนามนะคะลูกนะคำคุณศัพท์เนี่ยนำมาขยายคำนาม นั่นก็คือขยายคน สัตว์ สิ่งของและสถานที่นะคะ อีกอันหนึ่งค่ะนำมาขยายคำสรรพนาม ก็คือ I you we they he she it นะคะลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยคำ adjective หรือคำคุณศัพท์เนี่ยมีหน้าที่ก็คือขยายคำนามและคำสรรพนาม ขยายทำไม ขยายเพื่อบอกลักษณะหรือรายละเอียดของคำนามกับคำสรรพนามนั้นให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะคะ ว่าเห็นภาพชัดเจนยังไง ไปดูกันเลยค่ะน้องมาดูนะคะ ขยายคำนามเป็นยังไงดูภาพนะคะ ดูเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะลูกผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงคะA beautiful girl เห็นไหม ผู้หญิงคนนี้สวยนะคะ beautiful แปลว่าสวย girl เป็นคำนามนะคะลูก beautiful เป็นคำคุณศัพท์นะคะต่อไป a fat man เห็นไหมคะ a fat fat เป็นคำคุณศัพท์นะคะลูก ส่วน man ก็เป็นคำนาม เห็นไหมคะ ขยายคำนามให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ก็ผู้ชายคนนี้อ้วน เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ ขยายคำสรรพนามดูช้างนะลูก It is big เห็นไหมคะ ขยาย it มันใหญ่ เห็นไหมลูก big เป็นคำคุณศัพท์ it เป็นคำสรรพนาม ขยายบอกให้รู้ว่ามันใหญ่นะคะลูก ต่อไปค่ะ They are red เห็นไหมคะ Red เป็นคำคุณศัพท์ ส่วน they เป็นคำสรรพนาม เห็นไหมคะ ขยายบอกให้รู้ว่ามัน พวกมันเหล่านี้เนี่ย สีแดง นะคะ เอาละพอเข้าใจบ้างไหม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ น้องจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะลูกก่อนอื่นเลย เราไปรู้จักคำศัพท์กันก่อนว่า ประเภทของคำคุณศัพท์เนี่ย มันบอกถึงอะไรบ้างนะคะ บอกขนาดและรูปร่างนะคะ บอกคุณภาพหรือลักษณะ บอกอุณหภูมิ บอกสีสำหรับน้องป.3 คุณครูให้เรียนรู้แค่นี้ก่อนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วยังมีอีกเยอะแยะเลยสำหรับคำคุณศัพท์นะคะลูก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าแต่ละชนิดเนี่ยมีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ ดูอันแรกบอกขนาดและรูปร่างคำศัพท์ก็คือมีดังนี้นะคะ big ใหญ่ small เล็ก fat อ้วน thin ผอมหรือบาง thick หนา tall สูง short เตี้ยหรือสั้น long ยาว high สูง low ต่ำนะคะคุณครูยกตัวอย่างแค่นี้นะคะลูก ต่อไป บอกคุณภาพหรือลักษณะนะคะลูกมาดูกันค่ะ new ใหม่ old เก่าหรือแก่ beautiful สวย ugly น่าเกลียด good ดี bad เลวหรือไม่ดี pretty สวย ต่อค่ะ บอกอุณหภูมิค่ะ hot ร้อน cool เย็น wet เปียก dry แห้ง warm อบอุ่น sunny แดดจัด rainy ฝนตก ต่อค่ะ บอกสีนะคะลูก red สีแดง pink สีชมพู orange สีส้ม green สีเขียว yellow สีเหลือง White สีขาว Black สีดำ Blue สีฟ้า Purple สีม่วง Brown สีน้ำตาล นะคะ เราได้เรียนรู้ไปแล้วคำศัพท์เกี่ยวกับคำคุณศัพท์นะลูกสำหรับป.3 คุณครูเอามาให้น้องได้เรียนรู้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะลูก เวลาเขาให้ทำน้องต้องสังเกตประโยคนะคะว่ามันบอกลักษณะอะไรไปดูเลยค่ะ ช้างเห็นไหม Elephant is ลักษณะของช้างเป็นยังไงคะ Big ก็คือใหญ่นะคะ ต่อไปค่ะ My mother is ดูภาพนะลูก แม่เป็นยังไงคะ Fat อ้วน ต่อไปค่ะ An ant is มด small เห็นไหมเล็กค่ะ Anna is thin ผอมนะคะ ต่อจ้า ดูภาพดูลูกศรนะคะ คนนี้นะ My father is tall สูง นะคะลูก ต่อไปคนนี้ค่ะ Sam is short เตี้ยค่ะ A snake is เป็นยังไงคะ long ยาว ต่อไปค่ะ Mary has short hair อันนี้มันจะแปลว่าสั้นนะคะ short เนี่ยมีสองความหมายนะคะลูก เป็น ถ้าใช้กับคนเนี่ยก็จะแปลว่าเตี้ยนะคะ ถ้าใช้กับสิ่งของหรือสิ่งต่างๆ อะไรพวกนี้นะคะเขาจะใช้ ขอโทษค่ะเขาจะแปลว่าสั้นนะคะลูกอย่างเช่นไม้บรรทัดอันสั้นดินสออันสั้นอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะ The shoes are เป็นยังไงคะ New ใหม่ ส่วนคู่นี้ค่ะ The shoes are old เก่า เห็นไหม ต่อไปค่ะคนนี้ค่ะ My grandfather is old แปลว่าแก่ old ก็มีสองความหมายเหมือนกันนะคะลูก แปลว่าเก่าหรือแก่นะคะ ถ้าใช้กับสิ่งของก็จะแปลว่าเก่า ถ้าใช้กับคนก็จะแปลว่าแก่นะคะลูก ต่อค่ะ อันนี้เป็นตึกนะคะลูก The building is ตึกนะคะ high สูง อันนี้ค่ะ The building is low ต่ำนะคะ สูงกับต่ำ อันนี้เราจะใช้ tall ไม่ได้นะคะ tall ต้องใช้กับคน tall ใช้กับคน ส่วน high จะใช้กับพวกสิ่งของต่างๆนะคะ ลูก เป็นตึก เป็นต้นไม้นะคะ ต่อไปค่ะ My sister is beautiful สวย เห็นไหมคะ พี่สาวของฉันสวย ส่วนคนนี้ไม่ต้องบอกเลย She is ugly น่าเกลียดนะคะลูก เอาละ ต่อค่ะ Ice is น้ำแข็งเป็นยังไงคะ Cool เย็น ส่วนอันนี้ coffee is กาแฟ hot ร้อน Ice cream is cool เย็นเหมือนกันค่ะ อันนี้ค่ะ He is wet เปียกค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อนะคะ อันนี้จะเกี่ยวกับสีค่ะ Tree is green สีเขียว Carrot is สีอะไรคะ Orange Tomatoes are red สีแดง มะเขือเทศนะลูก อันนี้ bananas are กล้วย yellow นะคะ อันนี้จะเกี่ยวกับสีนะคะ ทีนี้ ในหนังสือเราอ่ะจะมีคำศัพท์เกี่ยวกับคำคุณศัพท์อยู่นะลูกในหนังสือเรียนสมายนะคะ จะมีคำศัพท์อยู่ที่หน้า 33 นะคะลูกก็จะมีให้น้องอยู่แค่ 6 คำเองนะคะ ก็มีคำว่า short เตี้ย tall สูง thin ผอมบาง fat อ้วน young ตัวนี้จะแปลว่ายังเด็กนะคะ old ก็คือแก่ ต่อไปค่ะ มาดูทีนี้คุณครูมีภาระงานให้หนูแล้วแหละนะคะครูจะใช้หนังสือ เล่มสีเหลืองเป็นสมายเป็นแบบฝึกหัดนะคะลูก อยู่ที่หน้า 24 แล้วก็หน้า 25 ค่ะ หน้า 24 แบบฝึกที่ 1 เนี่ยอยู่ในบทที่ 3 ชื่อเรื่องก็คือ Family and Friends นะคะ แบบฝึกที่ 1 เขาก็ให้น้องเนี่ย จับคู่ภาพกับคำศัพท์ look and write นะคะ ให้น้องเอาหมายเลขไปเติมเลยนะคะลูก อย่างภาพ A นี่เป็นใครเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ สอนมาแล้วทำเองนะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างข้อหนึ่งให้ ภาพ A ก็คือ father พ่อที่เหลือน้องทำเองนะคะ ส่วนแบบฝึกที่2เนี่ยให้น้องขีดนะคะ ลูกอย่าโยงเพราะโยงแล้วมัน เส้นมันจะทับกันมองยากนะคะให้น้องขีดอย่างเงี้ยใต้ภาพข้างภาพก็ได้ แล้วเลือก A B C D ไปเติมอย่างรูปอันแรกก็คือรูปช้างเป็นยังไง big น้องก็เอา B ไปเติมนะคะ ที่เหลือทำเองนะจ๊ะ ต่อไปหน้า 25 นะคะลูก เขาให้น้องเนี่ยเอาคำศัพท์ที่เขากำหนดให้ในกรอบสีชมพูเนี่ยเอามาเติมให้ตรงกับภาพแค่นั้นเองนะคะไม่ยาก ข้อที่1เนี่ยเขายกตัวอย่างให้แล้วก็คือ fat น้องไม่ต้องเอามาตอบอีกนะคะ ที่เหลือน้องก็ทำเองนะคะลูกต่อไปอีก2หน้านะคะลูกหน้า 26 ค่ะกับหน้า 27 นะคะ หน้า 26 ก็เหมือนกัน ให้น้องเนี่ยเอาคำที่เขากำหนดให้ในกรอบสีชมพูเนี่ยค่ะ มาเติมให้ตรงกับภาพนะคะ ข้อหนึ่งก็ยกตัวอย่างให้แล้วนะ ก็คือเด็กคนเนี้ยที่ is young ก็คือยังเด็กที่เหลือน้องดูภาพแล้วเติมทำเองนะคะลูก ส่วนแบบฝึกที่ 3 หน้า 27 นี่ก็ไม่ยากนะคะ ให้น้องดูภาพและดูประโยคคำถามว่าใช่หรือไม่ อย่างข้อหนึ่งเนี่ย is she tall ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าใช่ก็ yes ถ้าไม่ใช่ก็ no ให้น้องกาเครื่องหมายถูกลงในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะ ไม่ยากค่ะอย่าลืมไปทำมาส่งคุณครูด้วยนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ See you later. Bye bye. สวัสดีจ้า